สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟังจะมาแนะนำ body lotion ตัวหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้ฟังกำลังรักมากๆเลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะจากแบรนด์ Sayyes White Cream Body Booster Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากลูกพีชนะคะ แล้วก็แก่นสนฝรั่งเศสนะคะรวมไปถึงสารสกัดจากธรรมชาติอีกเจ็ดชนิดนะคะรวมไปถึงวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะ คือสารสกัดเขาแน่นมากๆนะคะ ทุกคนช่วยในเรื่องผิวได้ดีมากๆนะคะ ใครที่ผิวดำคล้ำเสียดำแดดต่างๆเนี่ยคือช่วยได้ดีมากนะคะ ตัวนี้มันเป็นตัว booster นะคะ ทุกคน เดี๋ยวฟังจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ อันนี้มันจะเลอะๆนิดนึงนะคะ คือใช้จริงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมนะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ จะเป็นเนื้อครีมสีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้ให้ดูผิวชัดๆนะคะ คือเขาจะ boost ผิวนะคะ ทุกคน คือป้าเนี่ยไปออกแดดบ่อยเวลาถ่ายงานนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ทุกวันมันก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ for all skin type เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนไปหาตามกันนะคะ บอกเลยว่าดีมากนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ